ประมาณนี้นะ โรยเกลือ นี่นะครับผมผมจะกินให้ดูแล้วนะ สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทอดใบไม้นะครับผมใบไม้นั่นก็คือใบหมักมีนะครับผมแล้วก็ใบหม่อนนะครับใบกระถินแล้วก็ใบกระถินนะครับผมเราจะมาทอดกันนะครับผมวันนี้เตรียมกระทะมาทอดนะครับผมจากปลาไผ่นะครับผม 2-3 ก้อนเนี่ย แป้งโกกีนะครับผมไม่รู้ว่ากี่พันปีแล้วนะฮะเอาน้ำนี่ละกันนะ โอ้ <laughs> ไม่ได้นะครับผมมือเขาลดไม่ได้นะแม่งจับอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้ เขาลดนะครับผม ไม่ทันใจว่ะเดี๋ยวมันก็โดนความร้อนเองนะฮะ เดี๋ยวเชื้อโรคก็ตายแล้วครับผม รู้สึกว่าน้ำแม่งเยอะเกิน เสียดายแป้งไม่เราไม่เสียดายนะฮะ แล้วก็จะมาชุบแป้งกันเลย น้ำมันนะครับผม เราจะเอาไปใส่แล้วนะฮะ เอาแล้วนะ1 2 3เฮ้ย ไอเชียทอดแล้ว เฮ้ยมันเหลืองครับผม มันเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวจะมาให้นักชิมกันนะครับผมนี่นะครับผมนักชิมผม
กินได้แล้วพี่
กินได้ กินได้กินได้ <laughs> ร้อนร้อน
อืม
อะไรไหม
อร่อยอร่อย
อะไรจริงอ่ะ
จริง ยี่ห้าแตก
เอาอีกเอาอีก เฮ้ยเชี่ยกรอบว่ะ เฮ้ยกรอบว่ะ ดูนะครับผม ผมจะกินโชว์ให้ดูนะครับผม เฮ้ยนี่เชฟคนใหม่ครับผมเชฟคนใหม่ ดูนะครับผม
โอเค
กินได้ว่ะ
ไม่ต้องใส่ ว้าว
อันนี้โคตรกรอบ ใบหม่อน
มีแค่ตัวความทุกคน
เป็นไง
รสชาติทุเรศมากเลยครับ
เอา โรยเกลือ ปิดเลยปิดเตาแก๊ส มันก็กินได้นะผมแต่มันเค็ม เป็นว่าหมูแดกนะครับผมอย่าไปหาทำตามนะครับผมแม่งโคตรไม่อร่อย แต่มันโคตรลงทุนอ่ะดูดิ ขี่รถเข้ามานี่โอ้โห EP หน้าเจอกันครับผมว่าจะทำอะไรกดติดตามไว้นะครับผมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม บ๊ายบายครับ